ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มึงลง
เคยโทรไม่ติดเขาไม่ได้
จริงอ่ะโทรจริงว่ะ
อุ้ยแกรับแล้ว สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ใครอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะแพทริกขอแป๊บนึง โทรจริงๆค่ะ
สวัสดีแฟนคลับเบสหน่อย
แพทริกฝากสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ เดี๋ยวเช็คกล้องมาดึง ทำอะไรกันอ่ะ
หลายโซน ทำไมไม่รู้ว่า
อันนี้ฟิลเตอร์เหรอหรือว่า
ทุกคนเขาจะรับกันเป็นฟิลเตอร์
ไม่ตอนแรกนึกว่าฟิลเตอร์
มันมาหน้า
แพทริกแยกออกไหมอันไหนเบสอันไหนโอ๊ต
ไม่เอาอย่ามองควรดิไม่เอา
แยกออกไหมคนไหนเบสคนไหนโอ๊ต เขาบอกเหมือนกันเห็นไหม
แม่ไหนขายอะไรอยู่อะขายอะไรอยู่
นี่ค่ะขายผลิตภัณฑ์ของเบสเลยค่ะ นี่ค่ะ
โอ๊ย
เห็นไหม แกไปดู
พอแล้ววางวางวางเถอะ
แพทริกแล้วแพทริกว่างเหรอตอนแรกคิดว่าแบบ
ว่างอยู่บ้านเนี่ยว่าง
อ๋อว่างว่าง ไหนแล้วแพทริกอยู่กับใครอยู่กับพี่โอมเหรอ
ดูมันคุยกับผู้ชาย
ได้อยู่กับโอมครับ
อ๋อ
ดูมันคุยกับผู้ชายแล้วมันคุยกับผู้ชายไปค่ะ
ตกใจปะเนี่ยโทรมาพี่สวัสดีครับ
คุยกับผู้ชาย
ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์อันนี้ฟิลเตอร์
หน้าใสมาก
จริงต้องเอาไปใช้นะเบสเลิฟอะ
อ่า
หรอ
ใช่
ทำไมไม่เคยได้ลองใช้เลย
เดี๋ยว ให้เพื่อนสาวคนหนึ่งเอาไปให้
ได้
ดูโอ๊ต
ได้
เดี๋ยวรีวิวใช้จริง
พูดแล้วนะ
ได้
ลิปสติกทาไหม
ไม่เคยทาแต่ว่า
จะทาให้ไหม
มันจะแดงอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ย
มันจะแดงอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้ไม่แดงอันนี้สีปากธรรมชาติ
มึงก็บอกเขาว่ามันมีหลายสี
มันมีหลายสีแพทริกจริงๆมัน
เขาเป็นพี่มึงไหมน่ะ
เอาจริงเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่แพทริกบอกเลยว่า
ปีนเกลียวสุดๆ
ปีนเกลียวสุดๆ
ไม่แพทริกบอกว่าให้เรียก
เขาเป็นพี่
พี่แพทริกเขาบอกให้ฉันเรียกว่าแพทริกได้ จริงๆเขาพูดแบบนั้น
เอาแล้วมึงก็จะเรียกเลยเหรอ
เอามันติดปากไปแล้ว
ไม่แบบว่าตอนนั้นบอกว่าเป็นเพื่อนไงแบบ
แต่เขาเป็นพี่
ใช่เขาบอกว่าไม่ให้ฉันเรียกพี่เขาก็กลัวแบบว่า ใดๆของเขาเขาเลยให้ฉันเรียกแบบแพทริกเฉยๆแพทริกกับโอ๊ตเข้าใจไหมคะ ฟิลเตอร์นะ อะไรนะ
อุ้ยคุยกันนานมากเลยเนาะ
ไลฟ์ไปไหนอยู่
ใน TikTok ต้องเข้าไปดูแล้วแหละ
กดซื้อด้วย
เดี๋ยวเข้าไปดู
มาเหมาด้วยนะคะ บอกพี่โอมมาดูด้วยบอกพี่โอมมาดูด้วยทักทายกันเลยในไลน์นะคะ
TikTok
TikTok เบสอะ
TikTok เบส TikTok เบส
อยู่อะไร TikTok ของเบส
ได้
เข้าแบบ
เกรงใจมากเลยแพทริก
โอ้ยคิว
โอ้เกรงใจมากมึงคุยจนเพลงหนึ่งจบไปแล้วนะ
จะวางไหมจะไม่วางใช่ไหม โอ้มาก แต่ปกตินี่คือไม่ได้อะไรเป็นอะไรแบบนี้นะ
เอาพี่แพทริกอย่าไปฟังมันเยอะ
อยากรู้อะไรอีกไหมคะ
ไม่ถึงแฟนคลับอะโอเคยัง
ไม่พอดีไม่เมื่อกี้อ่ะพอดี ชวนเขาให้ช่วยกันซื้อออเดอร์ถ้าออเดอร์ถึง100 ออเดอร์ถึงเนี่ยก็จะโทรหาพี่แพทริก
100ออเดอร์อะ
อ๋อ
ใช่
รบกวนหรือเปล่าถามเขา
โอบอกว่าพิมพ์ไปในแชทพิมพ์ไปในไลฟ์บอกว่าอ่านของโอมหน่อย
อุ้ยเก๊ ใช่ ไหนอ่ะ
ไหนอะของพี่โอมอยู่ไหน
โอมพิมพ์ว่าอะไร
พี่โอมเป็นว่าอะไร เอาแต่เรียกพี่โอมนะ
แต่เรียกแพทริกแล้วเรียกพี่โอม
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นอะ
พี่โอมเป็นว่าอะไรอ่ะ
พี่มาแล้วเหรอ
ให้พี่แพทริกสอนภาษาอังกฤษอะ คำว่า I love you มันพูดยังไง
ว้าย อันนี้ให้โอ๊ตพูดเหรอคะ
ออก I love you ภาษาอังกฤษได้บ้างอะ
อะไรนะคะไม่ได้ยินเลยค่ะ
อ๋อผมคิดว่าให้พี่แพทริกสอนออกเสียงภาษาอังกฤษหน่อย
จริงเหรอ ออกว่าอะไร
ให้ออกเสียงคำว่า I love you ให้ฟังหน่อย
ไม่เห็นนะดิ
อะไรนะไออะไรนะไอไม่ได้ยินเลย
I love you I love you แพทริกออกให้ฟังหน่อย
ออกยังไงอะต้องออกยังไง
จะเล่นอีกเหรอ
เกรงใจแล้วพี่แพทริกขอบคุณนะครับ
โอเคโอเคโอเคไป
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับฝากไปดูต่อนะ
ต่อกัน ได้เดี๋ยวไปดูต่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ไอเบสไม่กล้ามองหน้าเลย ไอเบส
เฮ้ยพี่มาอย่าแกล้งกู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ